สีทรงธรรมเฮามาเอาอั่นโชคไอ้ไข่ไปฝากพี่ฝากน้อง
อืม
โชคไอ้ไข่
มาลุ้นเลขประทัดเพิ่น
มารุ่นเลขประทัดไอ้ไข่ไปฝาก
ได้ยินข่าวว่าเขาตลอดเขาสูงวดเนาะครับเนาะ
แม่นเขาบ่ถือแต่เสาหัวพะนะ
บ่ถือกระเซาหัวว่าซะเด้อ
เออได้ยินฮอดไทเฮาแล้วสิเป็นจังไดกันว่าบ่ถือแต่เสาหัวนี่แม่นบ่
<laughs> เออ เลยมาเนาะ
แม่นก็เลยมา
บ้านนี้ก็เลยมาอะไรกันได้ยินว่าเจตูฝันดี
ฝันอีกแล้วเจ๊ตู่ค่ะท่านผู้
อืม
อ
ชม
อ่า
ืมฝันยังว่าจะจะ
เสี้ยนเรียกพี่ได้นี่
อ่าเซียนเรียก
จากอันจากตั้งแต่มือฝันเห็นงูใหญ่น่ะก็
เออ ครับผม
ฝันเห็นแต่ผู้หญิงใส่ชุดขาวแต่ว่าหังจือจือความฝันบ่ค่อยได้
อืม
มีมือเคลื่อนนี่นอนหูเมือขึ้นประมาณ ตีสี่ก็เลยว่าก็เลยอธิษฐานจิตบานปู่เอ้ยย่าเอ้ยเป็นหยังคือจำความฝันบ่ได้แท้มันสิได้บ่เลขเนี่ยก็เลยวางซี่ก็เลยเคิมไปอีกรอบนึงเลย
อืม
อืม
ฝันฝันเกี่ยวกับรถคันนี้
อืมรถ
ฝันว่าขี่รถคันนี้ไปบัดที่นี้
รถคู่ใจนี่เต้
รถคู่ใจนี่แหละ
รถคู่ชีพเพิ่นท่านผู้ชม
ขี่ไปดีๆจังใดจังค่อยบ้านข้างนี้หักบึบลง
หึ
ย่วยลงคือจังมีคนนั่งนี่นะในความในในความฝัน
ฟังพ่วงนี่เต้
อ๋อฟังกว้างมันยุบลงไป
เออ ยุบลงคือคนนั่งนี่
ยวบลงอ๋อ
บัดที่นี่ก็เลยเอาเฮ้ยรถเป็นหยังว่าซั่นว่าในความฝันนะในความฝันบ่แม่นพ่วงกูขาดบ่บัดที่นี่ว่าซั่นว่าสิกำลังสิไปเติมน้ำมันแล้ว
ครับ
อืม
แต่เติมน้ำมันนี่เติมน้ำมันเก้าหาแต่ว่าบ่ทันเติม
เติมน้ำมันเก้าห้า
แมนแต่
มอไซค์
แมน
อ๋อเติมเก้าห้าค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าพ่วงนี่หักพวกนี่ยุบบึบลงก่อนบ่ทันได้เติมน้ำมันก็เลย
อ่า
โอ้
กลับไปเดี๋ยวหาสางพอดีเห็นพ่อใหญ่หนึ่งนางออกอยู่มันหักหักลงคือหักจังสี่ว่าซั่นว่าบางนี่มันออกไปหมดเลยดิ
อืมครับ
มือหนึ่งแบกพ่วงมือหนึ่งขับรถไปหาสางเหงาเงือดบ่
<laughs> เออ มันเป็นไปได้ไหนเตี้ย
มันเป็นไปได้ยังไงว่าพ่วงมันไปบ่ได้
อืม
มือหนึ่งขับรถจังเสียมือหนึ่งนี่แบกพ่วงจังเสียไปฮอดบ้านสร้างนั่นผู้เมียเพิ่นนั่นเป็นร้านเสริมสวยผู้ผัวนี่กำลังนั่งออกอันนั้นอยู่ไม่ว่าอันสร้างอันอันออกอันนี้ให้จักบาทแน่อันเอาจักบาทจังค่อยว่ากันว่าซั่นว่าเพิ่นกันกำลังเพิ่นกับกำลังยางมาเบิ่งให้ล่ะว่าหมาตัวอยู่เฮียนเพิ่นมาเลียปากก่อนเมื่อคืนก็เลยตื่น
อืม
อีบัลล่ะ
แม่น
อื
<laughs> ก็เลยตื่นแต่ว่ากับบ่บ่ได้นั่นดอกเพราะว่าก็คือเว้าสู่ฟังแล้วรอบรอบนึงแล้วเนาะว่ารถคันนี้นะก่อนที่เฮาสิไปสีถาดกันนะ
ม อืม อืม
ยางมันหัวล้อพ่วง
ครับ
ยางหัวล้อพ่วงบัดที่นี่
อืม
กลับมาจากสีถาดก็เลยเอารถไปปะนี่เป็นเป็นรอบที่สองที่จากสีกลับมาสีถาดนี่เอารถไปปะบดไปจนว่าฮอดบ้านซอยเผา
ครับ
อืม
บ่ได้เปลี่ยนยางนอกบ่ได้เปลี่ยนยางในบ่ได้ปะสูบล่มเข่าแกนคือเกาสร้างนี่เงืดไหลสร้างมาเขียนเอาทะเบียนรถ
อืม อืม อ่า
นั่นล่ะ
มันส่งสัญญาณอะไรบ่ฮะ
กันยังว่ากันเลยมาคิดขอหนึ่งว่า ตอนที่ปูอันตาเดียวกับปูกุดแฮกับปูชีผาขาวกับปูตาน่ะเพิ่นมาหับไปซีปูน่ะที่เว้าสู่ฟังคลิปแรกกันตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
อืม
เพิ่นขี่ไปนำเมดเนี่ยเทิงซีปูนี่ขี่ไปรถคันเนี่ย
อ
ไปหอดวัดแล้วจังค่อยเบยออกหั่นนะที่เว้าสู่ฟัง
ืม โอ้
แล้วบัดที่นี่
หนักนวลนวลไปเจ้
แมนแล้วบัดที่นี่เลขเขาโคตรเลขเขาขายเขาโคตรได้เจ็ดสิบบาทก็ออกไปแล้ว แต่ว่าเลขรถคือบ่ออกนะนะ
อืม เออ
บัดนี้งวดนี้เพิ่นเลยมาเป็นเป็นเป็นแบบนี้ หรือว่าเพิ่นสิมากระซิบจังใดชนะ
อืม
ก็เลยอยากอยากให้แนวทาง เอฟ ซี เนี่ยว่าตัวนี้ก็อย่าอย่าสะพลาด
อืม
แต่ว่าขันนั้นเฮาก็ตามเฮาไปล่ำมามันก็ซ้ำตัวเดียวกันเนาะลดลงมาหากะไปจากหกก็มาเป็นหาหาแปดคือเก่าเนาะแม่นบ่ตอนที่ล่ำอยู่อยู่วัดเพิ่นนะ
อืม อืม เออ ครับ
เฮาก็ได้แปดห้าแม่นบ่
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คำว่าลดเนาะแต่ว่ามันก็เดินลงทางนั้นวึบลงนะตัวนี้มัน
อืม เออ ฟังฟัง
เดินลง
สิลดลงหรือเปล่า
มุมนี้เนาะมุมนี้
ลงทางพ่วงที่
สนะ แม่น
คือมีคนมานั่งนำอยู่เนาะมันเลย
คือยังมีคนมานั่งนำในความฝันน่ะเลาะขอนสิแจ้งแล้วนะเมื่อคืนนี่ตื่นขึ้นอธิษฐานเลยว่าโอ้คันนอนขันขันจื้อความฝันบ่ได้คือสิบ่ได้เลขดอกตี้ก็
อืม
อืมไม่ย่ำให้นะเตี้ย
เลยวางสิ เออขันสิให้ซื้อตัวใดทุนมันยังบ่หลายเสียซื้อตัวใดก็มาย้ำแน่สิซื้ออยู่ดอกจักสองโตยายได้ย่างละสองพันก็สิเอากันสินะ
<laughs> อืม
ว่าที่นี่ก็มาฝันเกี่ยวนี่นะว่าบึบลงคือยังพ่วงหลุดออก
ครับ อื
แต่ที่แน่ๆก็คือเป็นแนวทางล่ะ
ม ครับผม
คำว่าลดมันก็ต้องลดเลขลง
อ่า
คันมันเดินลงทางนั้นก็คิดว่าสิลดตัวนี้ลงเป็นเลขหา
อื ม
รถตู้ทั้งหนาเนาะเจเนาะ
ลดตัวทั้งหน้าลงเป็นเลขหาก็อาจจะเป็นหาแปด
อืม อืม
หรือว่าหกแปดไปจังซี่ก็สิซื้ออยู่ซ้ำนี่ล่ะ
อืม
อืม
คันสามโตก็สิเอาก็สิซื้อจากตัวนี้ไปนี่
อืม
ซื้อจากตัวนี้ไปก็สิเป็นสามแปดห้าสามแปดหก
โอ้คือที่เด่นฟังข้างนี้
อืม
แม่น
เน้นฟังทางนี้
สิเน้นทางนี้เป็นโตโตเลขวันเถอะ
ครับผม
เพราะว่ามันเดินลงทางนั้นเด้มันเงือบลงทางนั้น
อืม
เมื่อคืนนี่สดสดหอนหอน
สดสดร้อนร้อน
อืม
เลาะก่อนสิแจ้ง
ครับ
เอ้โอมาคือเข้ากันกับเลขไปฝันพร้อม
อืม เออ
ไปฝันไปฝันอยู่วัดเพิ่นมือเลขออกมือวันที่อั่นวันที่สองบ่เฮ้อมือเฮาไปฝันไปล่ำเฮ้อที่สองเด้เนาะ
อืม เออรับตองวัดอ่ะ
ก็ยังตัวนี้แมนล่ำตองวดก็ยังได้แปดห้าสามหนึ่ง
เออแมนแมนแมน เอออ่ะชูมือนะเตี้ยชูมือ
แปดห้าสามหนึ่งแมน อันที่สู้มือ
อ่ะสวัสดีค่ะ เจสุภาพพรผ้ารวยมาแล้ว
อืมครับผม
อ่า
อืมครับผม
ค่ะ มาฟังดูนี่เจตู้จ้าจ้าจ้าเห็น
สวัสดีค่ะ
อ่า
จ้าจ้านี่ฝันเกี้ยวรถเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวเดียวกันกับเฮาไปล่ำเนาะ
อ่า
แม่นบ่ล่ะเพราะว่าเฮาไปล่ำมือนั่นมันก็มีสาม
นี่แปด
มีแปดมีห้ามีสามมีหนึ่ง
อ่า
อืม
อ่า
แต่ว่านี่คำว่าลดเฮาก็ต้องลดลงเพราะว่ามันเดินลงทางนั้นลดตัวนี้ลงจากหกเป็นห้าหรือว่าที่ซื้อ ตรงเลยก็ได้แต่ว่าเลขนี่คันให้มักนี่มักอยู่ตัวนี้ล่ะ
อืม อืม
เจ๊ตูเพิ่นมักหกแปดเด้อค่ะเด้อ
มักตัวนี้ล่ะหกแปด
อืม
ห้าแปดมัก
ครับผม
คิดว่าเลขสิมีแปดไหม
มีเปลี่ยนบ่เจ๊
อืม
แมนมีแท้ละแปด
ขึ้นสูงตีบัดนี้เตี้ย
อืม
ว่านศูนย์ศูนย์ศูนย์บนศูนย์ล่าง
แมนแมน บัดนี้คิดว่าเลขมีแปด
อืม
แปดแท้แต่ตามที่ว่านี่ก็สินี่ละอยู่ในจุดนี่แหละจุดเจ้าของฝันนี่แหละเพราะว่าฝันเห็นงูใหญ่แมน
โอ้ อืมเพิ่น คือเพิ่นมาย้ำให้เนาะเมื่อคืนเนาะมาส่งสัญญาณให้หลายเที่ยแล้ว
มันบ่เคยเกิดเหตุการณ์จังซี่จักเทียนะ
ครับผม
สองเทียแล้วที่รอนั่น
อืม
ที่ว่ายางแบนเอาไปให้สร้างเบิ้งบ่ได้ปลาน่ะสองรอบแล้วดิ
อ่า
อืม
เข้าเจ้าก็เอาน้ำแค่ยี่สิบบาทเข้าเจ้าก็ประกอบขึ้นให้แล้วเข้าเจ้าก็มาเขียนเอานี่
<laughs> ปลาอย่างเตี้ย
มาเขียนเอาเลขทะเบียน
ข้าเพิ่นลือเตี้ย
ค่าเพิ่นลือกับเพิ่นสูบลมใส่ให้
เออ
เพิ่นเอายี่สิบบาทแล้วเพิ่นก็มาเขียนเอาเลขทะเบียนป๊าดบทมากคักแปรแลดแปดมากคักสร้างเพิ่นว่าน่ะแปรแลดแปดมากคักยังบ่ได้ปลาข่อยคิด
ครับ
อ่า
ว่าเจ้าสิได้เปลี่ยนยางพุ่นเนี่ย
ว่าแม่นหัวหรือว่าแม่น
ว่าแม่นหัวบ่แม่นสูบขึ้นคือเก่าสร้าง
อืม
เออ
บ้านซอยเผา
โอ้ย
อืม
เพิ่นก็เงือดจนว่าคือกันเพิ่นก็ได้ก็เลยว่าโอ้ข่อยก็สงสัยแล้วเด้อบัดที่นี่ว่าเลยเลยเลยมาเอามาทบทวนใส่กันหรือเพราะว่าเพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่าคันกูให้กูสิให้เองบ่ได้ขอกูจังซี่นะ
อืม อ
คือเพิ่นืเพิ่นมาเพิ่นมาซื้อกันจังซี่นะ
ม อ่ามาตอกย้ำเนาะ
แม่นงวดก้อนนี่เพิ่นงวดมันออกอันเจ็ดศูนย์นั่นก็แม่นเฮาขายข้าวโพดได้เจ็ดสิบบาท
อืม
เออมันไปออกเงินขายข้าวโพดหรือว่างวดนี้เพิ่นสิมาให้ตัวนี้สนะ
อืม
อืม
ศูนย์หาก็ได้ที่เจ๋ว่าหัน
อืม
แม่น
ล่ำอะ
ศูนย์หากับสี่แล้ว
ศูนย์หาล่ำ
กำ
สี่อีกอยู่
แม่น
กำปั้นกับ
ล่ำเพิ่นน่ะ
สี่มือขึ้นนะ
ไปล่ำอยู่วัดโน่นจะปากะกำ
แม่นกับเห็น
อืม
มือ
อยู่อั่นเห็นอยู่ไฮโบราณเพิ่นนั่นเด้
ให้โบราณกะทั้งหาทั้งศูนย์
เออเนาะ
ศูนย์เจ็ด
ห้า
ห้าเฮาก็ไปตัดซื้อสี่ประตูกับกับเลขเลขหาตัวหนึ่งอยู่ในกลางเลขศูนย์นั่น
อืม
อืม
แหละเลข
อืม
แม่น
นั่นแหละได้เมดยังว่าแต่ว่าได้ทั้งบนทั้งล่างบ่งวดวังหันแม่นบ่
อืม ครับผม
นั่นล่ะ
อืม
ขั้นแม่นคือเพิ่นว่ากูสิให้ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นก็ให้อีหลีแต่เพิ่นหังมาให้เกตูผู้ข้าเจ้าบ่เชื่อ
อืม <laughs> เออ
ก็ได้ฟาดบึ้มไปซะตัวละพัน
อ่าเออ
ก็ได้ถือกสั้นตัวสมน้ำหนาบ่ว่าเต
<laughs> เป็นไดเตี้ย
สมน้ำหนาเจ้าของบ่เสือเจ้าของ
<laughs> เออ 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 อืม
แต่นแต่ที่แน่ๆนะอย่าถิ่ม
น่ะ
เออ
เพราะ
ตัวนี้ละว่าซั่นติ
อืม
มันใจตัวนี้ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงเอาเพราะว่าคำว่าลดมันก็ต้องลดอยู่แล้วล่ะ
อืม
นี่แหละ
นะครับเนาะ
เลขอยู่อยู่รถคันนี้ล่ะเพราะว่าบ่บ่มันมันปาฏิหาริย์เกินไปน่ะนะจากความแบบ
เออ มันหลายเทีย
มันสองเทือ
ครับผม
ว่าสิได้ปลาบ่ได้ปลาว่าสิได้เปลี่ยนกับบ่ได้เปลี่ยนแต่ว่า
อืม
นี่มันมาหนักคักแมันเทียที่
อืม
ที่ว่าใส่บักพริกอันไว้ร้อยร้อยกว่าโลนี่สิไปขายบ่ได้ไปขาย
อืม
มาบักพริกลงแล้วก็ไปล่ำบวงสรวงผีถาดน้ำมูนั่น
อืม
<laughs>
กลับมาเอารถไปปะ
หัว
เออ
บดไปคักๆบ่มีปองหัวบ่มีหม่อง
อืม อืม
นั่นจักเม็ดเลยจังซี่นะ
อืม
เออ
ก็เลยคิดว่าโอ้บ่ไปตัวอื่นดอกเด้อว่าคิดว่าในใจนะก็สิซื้ออยู่นี่ล่ะซื้อลดขึ้นลดลงอยู่นี่
เออ ก็ไม่ย้ำบัตรสุดท้ายเนาะ
ตัวนี้เขาก็ลดได้ลดลงมาเป็นสอง
อืม
ตัวนี้เขาก็ลดลงมาได้เพราะว่าแต่ว่าแต่ว่าเอาตามตามลัทธิเนาะเพราะว่าเพิ่นเดิงลงทางนั้น
เออ
อืม
มันก็ต้องลดทางนั้นก็ต้องเป็นลดตัวหกนี่ความหมาย
เออ
อืม
มันมันขาดไปทางนั้นเนาะ
แม่นมันขาดทางนั้นแล้วก็พ่วงกันลุดออก
อืม
มือหนึ่งจับพ่วงมือหนึ่งขับรถไปหาสร้างเนาะขวมทางไปหาสร้างเอิ้นสร้าง
<laughs> แบกไปเลยเหรอเจ๊
แบกเอาเลย
โอ้อ่า
ปานอันอันอีหยังกับมดเอกพุ่นแล้ว ขับแบกเธอเลอะเธอเลอะ
<laughs> เออ
เมียสร้างกับผู้งามผู้งามเอิ้นใส่อันเป็นอีหยังล่ะเจ้โอ้ยพ่วงขาดว่าสิสร้างต่อให้ว่าซั่นเมียสร้างก็เป็นร้านเสริมสวย
เออ ครับผม
ว่ากำลังสิเว้าราคาสร้างกันหมาผัดมาเลียปากซะก็เลย
เออ
มีคนหลาน
ตื่น
เสะเดือดซ้ำ
มาปลุกปลุกแกงพอดี
เออ
สิอยู่ประมาณหกโมงนี่ล่ะตื่นขึ้นเพราะว่า
อืม
อืม
ขอเพิ่นประมาณตีสี่ตีสี่น่ะว่า
อืม
จื้อบ่ได้เด้อความฝันนั่นจื้อบ่ได้นี่เลขนี่บ่ฮู้โตสินั่นมันเป็นจังไดเลขที่ได้มานี่จังไดก็เว้าไปนะจมปากจมคอไปนะ
อืม ครับผม
มันก็เลยมาฝันเกี่ยวรถนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยมามั่นใจ
อ่า
มามั่นใจรถตัวนี้แต่ว่า
ดูนี่ละเตี้ย
อยู่ในนี่ล่ะแต่ว่าหังสิลดเลขลง
อืม อืม
ถึงฝันเห็นงูใหญ่มันก็ต้องมีโศกอยู่แล้ว
งูกับแปดป่ะ มีเจ็ด
งูก็งูใหญ่ก็เจ็ดกับแปดกับเก้าพู้นแล้วใหญ่เนาะคันว่าใหญ่ก็ใหญ่สุดเลยเนาะ
มีแปด เนาะ แม่นออกบ้านนั่นเตี้ย
แม่น
อืม
เต็มหนทางจูรูเนาะ
อืม
อันละ
เอาตามนั้นได้ครับเด้อ
ตามนั่นละจ้าตามนั่นละ
อ่าที่เนี่ยเพิ่นอ่าเจตูคนมักในดวงใจกับหกแปดห้าแปด
แม่นหกแปด
ลดลงเนาะ
ลดลง
อ่าห้าแปดเพิ่นก็ได้สูงงวดแท้เพิ่นก็มาล่ำเพิ่นก็ว่าห้าแปดแต่ต่องวดพุ่นเนาะ
อ่า
มาล่ำอ่าชูมือขึ้นนะอ่าเนาะครับเนาะเอาตามนั้นได้ครับเด้อผู้ใด
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ทำนี่ค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ
มึง มึงเป็นแนวทางนะครับเด้อไผมักไผชอบก็ตั้ง
ช่องอะไรเอาฝากช่อง
เอาฝากช่องนี้ด้วยจ้ะเด้อสุภาพรพารวยจ้
ลงทุน
อ่ามากับช่องสุภาพรพารวยค่ะมื้อ
าน้องใหม่ มา
ครับผม
นี้ค่ะ
ดันดันช่องให้เด้อค่ะเด้อ
อ่า รับเจตู้พารวย
อืม
ค่ะ
อืม
แม่น
ไปน้ำกันนี่แหละค่ะเอา
ครับผมตามนั้นได้ครับเด้อ
ขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดแชร์ค่ะท่านผู้ชม
เอาจังใดแบบนี้มาปรึกษากัน
ครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อให้มักไปชอบจังลงทุนเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับผมอ่าอ่าซีแน่ๆก็คือเจตูเพิ่นมักอ่าห้าแปดนะครับเนาะเพิ่นได้ต่องวดห้าแปดลดลงทะเบียนรถหกแปดสามเพิ่นก็ว่าลดให้ลดลงฟังหนึ่งเนาะหกแปดก็เหลือห้าแปดนะครับเนาะเอาขั้นมักขั้นชอบตั้งลงทุนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
พ่อเฮา
เพื่อเป็นกำลังแรงใจได้ครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับผม มหาเฮงพาม่วนสวัสดีครับ